แม้ว่ากรมแพทยาและศาลพิจารณาคดีไสยศาสตร์จะหายไปจากระบบราชการไทยมากกว่าศตวรรษ แต่ความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาอาคม และคุณไสยกลับไม่เคยเลือนหายไปจากจิตใจของผู้คน ตรงกันข้าม บทบาทของมันกลับปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย กลายเป็นพลังที่ดำรงอยู่ในมิติทางสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจอย่างแนบแน่น ในสังคมโบราณ ไสยศาสตร์มีหน้าที่สำคัญในการรักษาความสมดุลของชุมชน เมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ เช่น การเจ็บป่วยลึกลับ การตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ การหันหน้าไปหาหมอผี หรือหมอความเชื่อเป็นเรื่องปกติ ไม่เพียงเพราะการแพทย์สมัยใหม่ยังไม่แพร่หลาย แต่เพราะพิธีกรรมและความเชื่อเหล่านี้ เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นใจร่วมกันของคนทั้งหมู่บ้าน แต่ในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะสังคมเมือง ความเชื่อไสยศาสตร์ได้แปรสภาพจากกลไกชุมชนไปสู่เครื่องมือส่วนบุคคล แทนที่จะเป็นพิธีกรรมเพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้าน กลับกลายเป็นการบูชาวัตถุมงคล หรือทำพิธีเพื่อความรัก ความสำเร็จทางการงาน หรือความมั่งคั่งส่วนตัว ปรากฏการณ์มูเตลูที่เฟื่องฟูในยุคโซเชียลมีเดีย คือภาพสะท้อนชัดเจนของการเปลี่ยนบทบาทนี้ ผู้คนเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคำแนะนำจากอินฟลูเอนเซอร์ หรือทำเครื่องรางพกติดตัวเพื่อต่อสู้กับความไม่แน่นอนของชีวิตเมืองหลวง แม้ประมวลกฎหมายอาญาสมัยใหม่ จะไม่มีบทบัญญัติที่ระบุโทษต่อการทำคุณไสยโดยตรงเหมือนในกฎหมายตราสามดวง แต่ความเชื่อเรื่องนี้ยังปรากฏอยู่ในกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างน่าทึ่ง ในเอกสารฟ้องร้องบางกรณียังปรากฏคำว่าทำคุณไสยใส่โจทก์หรือทำเสน่ห์ยาแฝด โดยแม้ศาลจะไม่สามารถตัดสินลงโทษจากเหตุผลเชิงไสยศาสตร์ล้วนๆได้ แต่ถ้าพฤติกรรมดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ก่อให้เกิดผลกระทบทางกายภาพ เช่น การวางยาพิษ การทำร้ายร่างกาย หรือการฉ้อโกง ก็ยังสามารถนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามกฎหมายได้ ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า แม้รัฐจะเปลี่ยนจากการยอมรับและควบคุมไสยศาสตร์ มาเป็นการตีความตามหลักฐานและเหตุผล แต่ความเชื่อพื้นฐานของประชาชนยังคงอยู่ และมีอิทธิพลต่อวิธีการเล่าเรื่องและตั้งข้อกล่าวหา ในยุคดิจิทัลไสยศาสตร์ได้ผสานเข้ากับระบบเศรษฐกิจอย่างแนบเนียน เกิดเป็นเศรษฐกิจความเชื่อ หรือ Belief Economy ที่สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาล ตั้งแต่การท่องเที่ยวเชิงศรัทธา การจำหน่ายวัตถุมงคล ไปจนถึงบริการทางจิตวิญญาณออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น วัดและศาลเจ้าดัง ที่กลายเป็นจุดหมายของผู้คนจากทั่วประเทศเพื่อขอพรเรื่องการงาน ความรักและการเงิน
พ่อหมอแม่หมอออนไลน์ที่เปิดรับปรึกษาผ่านวิดีโอคอลหรือไลฟ์สด มีการจองคิวล่วงหน้าหลายเดือน การทำเครื่องรางแฟชั่น ที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัยกับพลังความเชื่อ จนกลายเป็นสินค้าตลาดบน ไสยศาสตร์ในรูปแบบใหม่นี้ ไม่ได้อยู่เพียงในมิติของความศรัทธา แต่ได้กลายเป็นสินค้าและบริการที่แข่งขันกันในตลาดเสรีอย่างเต็มตัว ในอดีต เรื่องราวไสยศาสตร์แพร่ผ่านการเล่าปากต่อปาก และพิธีกรรมในชุมชน แต่ปัจจุบัน สื่อสังคมออนไลน์ได้กลายเป็นเวทีใหม่ในการเผยแพร่และสร้างตำนานเหนือธรรมชาติ เว็บไซต์พันทิป เพจ Facebook แนวผี และช่อง YouTube เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เป็นพื้นที่ที่ผู้คนเล่าประสบการณ์การถูกคุณไสย ถูกของ หรือพบเจอสิ่งเร้นลับ หลายเรื่องกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน และแม้บางคนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ความนิยมในการเสพเรื่องเหล่านี้กลับไม่เคยลดลง การสื่อสารแบบนี้ทำให้ไสยศาสตร์ในยุคปัจจุบันมีลักษณะไฮบริด คืออยู่ทั้งในโลกจริงและโลกเสมือน และยิ่งช่วยให้ตำนานหรือคดีเหนือธรรมชาติไม่เคยจางหายไป แม้จะมองจากมุมวิทยาศาสตร์ ความเชื่อไสยศาสตร์อาจไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ แต่ในทางจิตวิทยา ความเชื่อเหล่านี้สามารถทำหน้าที่เป็นนกลไกเสริมกำลังใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น การพกเครื่องรางอาจช่วยให้ผู้ครอบครองรู้สึกมั่นใจขึ้นในการเข้าสอบหรือสมัครงาน พิธีกรรมไหว้พระขอพร ช่วยให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อลดความกังวล การทำบุญสะเดาะเคราะห์ ช่วยให้ผู้ร่วมพิธีรู้สึกว่ากำลังป้องกันภัยที่มองไม่เห็น นี่คือบทบาทสำคัญที่ไสยศาสตร์ในสังคมปัจจุบันยังตอบสนองได้ แม้ว่าจะไม่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ก็ตาม เรื่องราวของกรมแพทยาและการพิจารณาคดีไสยศาสตร์ในอดีต อาจดูเหมือนเป็นเพียงบทหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่หากมองให้ลึกจะเห็นว่ามันเป็นภาพสะท้อนความพยายามของรัฐ ในการจัดการกับความเชื่อที่ฝังรากลึกในจิตใจของผู้คน เมื่อรัฐสยามเปลี่ยนผ่านสู่ยุคสมัยใหม่ ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้สูญสลายตามกฎหมาย แต่ได้ปรับตัวตามบริบทเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การพกเครื่องราง หรือการเสพสื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ในแง่นี้ไสยศาสตร์ไม่เพียงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่วันสูญหาย แต่ยังเป็นเสมือนลาสาที่ผู้คนใช้สื่อสารกับความไม่แน่นอนของชีวิต แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสาร ความเชื่อเหล่านี้ก็ยังดำรงอยู่ และอาจจะยังอยู่ต่อไปอีกนานแสนนาน